ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ใครๆ ก็อยากได้สิ่งที่ดีและคุ้มค่าที่สุดในยุคปัจจุบันหากต้องพิจารณาเลือกซื้อต่างๆ ที่มีให้เลือกมากมายอยู่ในท้องตลาด อาจจะมองดูยากด้วยสายตา โดยเฉพาะของที่เกี่ยวกับบ้านอย่างวัสดุต่างๆ ที่จะต้องอยู่คู่กับบ้านเราไปนานๆ ที่กว่าจะรู้ว่ามีดีไม่ดี ก็ต้องใช้กันไปสักพัก ฉะนั้นการพิจารณาอย่างละเอียดถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ก่อนเลือกใช้ สามารถช่วยคัดกรองให้ได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ดีได้ เพราะของบางอย่างอาจมองภายนอกดูไม่แตกต่าง แต่อาจไม่เป็นเช่นนั้น เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในสินค้าประเภทเดียวกัน เราสามารถเลือกจากฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ซึ่งถือเป็นเครื่องมือช่วยการันตีว่าสามารถประหยัดไฟดีกว่า เหมาะสมกับราคา ซึ่งทำให้เราตัดสินใจเลือกซื้อได้เหมาะกับการใช้งานมากขึ้น แล้วถ้าต้องเลือกวัสดุประเภทฝ้ามาสร้างบ้านหรือตกแต่งต่อเติมบ้านที่เรารักจะต้องสังเกตที่จุดไหน ไม้ฝาบ้านมีความแตกต่างกันหรือไม่ วันนี้ Home of Know มีคำตอบดีๆมาบอกเพื่อนๆกันครับ ไม้ฝาบ้านที่ดีต้องกันความร้อนได้ดี ช่วยให้บ้านเย็น และช่วยประหยัดไฟ เพราะผนังไม้ฝาเป็นกรอบของบ้าน ด้วยเทคโนโลยีเซรามิกพลัสที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันความร้อน พร้อมให้ตัวบ้านเย็นสบาย และมีอุณหภูมิลงตัวจากเดิมถึง ห้า องศา เมื่อเปรียบเทียบกับไม้ฝาภายนอกทั่วไป จึงช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายจากเครื่องปรับอากาศได้มากขึ้นกว่าเดิม ไม้ฝาภายนอกที่ดีต้องสะท้อนความร้อนได้ดี ด้วยนวัตกรรม Reflection Plus ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการสะท้อนความร้อน ช่วยสะท้อนพลังงานแสงอาทิตย์ ลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน ไม้ฝา SCG รุ่น Cool Plus ถือเป็นรายเดียวในไทย ที่จะช่วยสะท้อนความร้อนสูงสุดถึง หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มเติมขึ้นจากไม้ฝาธรรมดามากถึง สี่ เท่า ไม้ฝาที่ดี สีต้องสดใส เงางาม ทนทาน สวยคุ้มค่าระยะยาว ด้วยเทคโนโลยี Diamond Plus ทำให้สีสันของตัวบ้าน เงางามนานกว่าเดิมมากถึง สอง เท่า และยังเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย รวมไปถึงยังป้องกันปัญหาเรื่องราและตะไคร่ให้บ้านของเราสวยใหม่อยู่เสมอ ถึงแม้จะเป็นไม้ฝาภายนอกเหมือนกัน แต่ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยรายแรกและรายเดียวที่มีอยู่ในไม้ฝา SCG รุ่น Cool Plus สุดยอดนวัตกรรมไม้ฝาที่ SCG ได้ใช้เวลากว่า สอง ปีในการสำรวจคิดค้น และวิจัยจากผู้บริโภคในเขตเมืองร้อนด้วยตัวเอง จะสร้างความแตกต่างที่เหนือชั้นกว่า เพราะนอกจากจะทำให้บ้านมีสีสันสวยงาม และผิวสัมผัสเสมือนไม้จริงแล้ว ไม้ฝา SCG รุ่น Cool Plus ยังช่วยทำให้บ้านของเราเย็นและอยู่สบายได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ดังนั้นจะเลือกไม้ฝาบ้านทั้งทีต้องเลือกให้ถูก เลือกที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างเพื่อบ้านที่เรารัก และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ